ไปดูกรณีของ AOT ล่าสุดก็มีความชัดเจนใช่ไหมฮะกรณีการยกเลิกการจำหน่ายสินค้าปลอดอากร
ครับ อ่า
บริเวณขาเข้า ของท่าอากาศยานภายใต้การบริหารจัดการของทาง AOT นะครับ
ครับ
ก็มีการ อ้างถึง มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี หกหก ที่เห็นชอบเรื่องมาตรการส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลาง การท่องเที่ยวแล้วก็การใช้จ่าย โดยมีการมอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังนั้นไปศึกษาความเหมาะสมในการดำเนินมาตรการ ยกเลิกการอนุญาตให้จัดตั้ง คลังสินค้าทันบนเพื่อขายสำหรับร้านค้าปลอดอากรขาเข้า รวมถึงการยกเว้นอากร ของที่ซื้อจากร้านค้าปลอดอากรสำหรับผู้โดยสารขาเข้า เพื่อส่งเสริมการบริโภคและการใช้สินค้าภายในประเทศ ขณะที่ต่อมามีมติครม.นะฮะเมื่อวันที่สองกรกฎาคมปีหกเจ็ด ที่มีมติรับทราบแนวทางการหยุดการการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรด้านคลังสินค้าทัณฑ์บน ในส่วนของขาเข้า โดยมีเป้าหมายนะฮะที่จะเปลี่ยนแปลงวงเงินใช้จ่าย ในร้านค้าปลอดอากรเนี่ยมากระจายหมุนเวียนในประเทศให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในภาพรวมได้มากยิ่งขึ้น
อืม
นะฮะก็ต้องบอกมันมีแนวทางมาก่อนแล้วตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
ครับ อ่า
แล้วก็มาล่าสุดเนี่ย
ครับ
สองกรกฎาคม
อือหือ
ครม.ก็มีมติรับทราบนะฮะให้หยุด การขายสินค้าดิวตี้ฟรี
อ่า
ในส่วนของขาเข้านั่นเอง
ครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีความคืบหน้านะฮะโดยกรมศุลกากรนะครับก็ได้มีหนังสือแจ้งขอความร่วมมือกับทางบริษัท King Power Duty Free จำกัดนะครับแล้วก็บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่า AOT ในการดำเนินการตามมติครม.ดังกล่าวนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับโดยในการนี้นะครับตัวของ King Power เองนะครับก็จึงได้มีหนังสือถึงทางกรมศุลกากรนะครับแจ้งว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมือในแง่ของการยุติในเรื่องของดิวตี้ฟรีขาเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปเช่นกันนะครับนะฮะ แล้วก็จากประเด็นตรงนี้นะครับก็มีล่าสุดนะครับคณะกรรมการของ AOT นะครับเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้นะครับก็มี มตินะครับอนุมัติให้ King Power Duty Free นะหยุดประกอบการ กิจการคลังสินค้าทัณฑ์บนเพื่อขายสำหรับร้านค้าปลอดอากรขาเข้านะครับในสนามบินที่อยู่ในการบริหารจัดการของ AOT ทั้งหมดนะครับก็เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับพื้นที่โดยรวมนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบจุดหกศูนย์ ตารางเมตรนะครับอันนี้ก็วันพรุ่งนี้แล้วนะก็จะหยุดไปนะครับ
พื้นที่เท่าไหร่นะฮะ
สองพันส องร้อยห้าสิบ ตารางเมตร
ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นถ้าเอาเฉพาะท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นเนี่ย
ครับ
จะหายไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตร
อือฮึ
และถ้าไปดูภูเก็ตเชียงใหม่หาดใหญ่รวมกันเนี่ยสามสนามบินอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร
ครับ
แล้วก็มีท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร
ครับ
ก็ทั้งหมดนี้จะหายวับไปกับสายลม
อ่าหายพับไป
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม
อ่า
ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
พรุ่งนี้ อ่าใช่แล้วนะครับนะอันนี้ก็ในแง่ของพื้นที่นะครับ มีเพิ่มเติมนะครับในแง่ของตัวรายได้นะครับจากการหยุดการประกอบกิจการปลอดอากรขาเข้าดังกล่าวนะครับกรณีนี้นะฮะทาง AOT เองเขาก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่า AOT มีรายได้จากค่าเช่าพื้นที่ในสนามบินทั้ง สามสี่ สนามบินที่อยู่ภายใต้กำกับของ AOT เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามันก็จะหายไปอันนี้แยกตาม สนามบินเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวของสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินภูเก็ตสนามบินเชียงใหม่นะฮะหาดใหญ่แล้วก็ดอนเมืองนะครับอันนี้ก็ถ้ารายได้จากค่าเช่าพื้นที่เนี่ยมันจะหายไป
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ก็คือหนึ่งล้านบาทเศษๆไม่ถึงสองล้านบาท
อืม หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทไม่ใช่เศษๆเกือบเกือบสองล้าน
อ่าอ่าใช่
ล้านเจ็ดแสนบาทใช่ไหมอันนี้ในส่วนของค่าเช่านะ
ค่าเช่าค่าเช่านะครับ
ทีนี้มันจะมีในเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำรายเดือนก็คือ minimum guarantee
อ่าใช่นะครับไอ้ตรงนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวของสุวรรณภูมิเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสองห้า ล้านบาทต่อเดือน
อืม
นะครับขณะเดียวกันฮะสนามบินทัวร์ภูเก็ตเชียงใหม่แล้วก็หาดใหญ่รวมๆกันเนี่ยก็จะลดลงไป แปดจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็มีที่ดอนเมืองก็จะลดลงประมาณ หกจุดเก้าหก ล้านบาทต่อเดือนนะครับ
อืม
นะ
ก็คือสุวรรณภูมินั้นก็น่าจะเป็นแหล่งใหญ่ที่สุด
อ่าใช่
นะในแง่ของ minimum guarantee หายไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านต่อเดือน
ครับ
ภูเก็ตเชียงใหม่หาดใหญ่ซึ่งถือเป็นท่าอากาศยาน หัวเมืองใหญ่ภายใต้การบริหารจัดการของ AOT
อืม
แปดล้านบาทกว่าๆ
ครับ
แล้วก็มีที่ดอนเมืองอีกประมาณสักเจ็ดล้าน
อืม
นะฉะนั้นหลงโจ้งออกมา
ครับ
ในแง่ของผลกระทบต่อรายได้และกำไรของ AOT
ฮะ
ตามการประเมิน
อืม
ดูแล้วมีนัยยะไหม
ถ้าดูจากเบื้องต้น น้อยมาก
อืม
เพราะว่าถ้าดูจากรายเดือนนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทต่อเดือน
อันนี้ในแง่ของ minimum guarantee นะ
เอ่ออันนี้อันนี้อันที่ทั้งหมดเลยโดยรวมทั้งหมด
รวมค่าเช่าด้วย
รวมค่าเช่าด้วยทั้งหมดเลยนะอันนี้ทั้งหมดเลยที่หายไปเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
สามจุดสามสอง ล้านบาทต่อเดือน ถ้าคิดเป็นต่อปีก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อปีกลมๆนะถ้าไปเทียบเคียงกับรายได้โดยรวมของ
ครับ
AOT ถือว่ามีนัยยะน้อยมากเพราะว่ารายได้ต่อปีของ AOT อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท
อืม
อันนี้ถ้าดูจากตรงนี้ก็ถือว่าไม่ไม่มากนะในแง่ของรายได้ที่หายไปนะครับ
ก็คือจะหายไปพันกว่าล้านนะ
อ่าพันกว่าล้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ
<laughs> โอเค
อ่า
ก็ถือว่า เป็นไปตามมติคอรอมอ
ครับ
แล้วก็แน่นอนนะฮะในส่วนของการยกเลิกดิวตี้ฟรีขาเข้าตรงนี้
อือฮึ
พื้นที่ที่เคยจัดสรรไว้สำหรับการเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ไว้ขายสินค้าดิวตี้ฟรีนั้น
ครับ
ก็คงจะมีการนำมาพัฒนานะครับในส่วนของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามแนวทางของฝ่ายบริหาร AOT ด้วยนะครับที่ต้องการจะยกระดับ
ครับ
การให้บริการของท่าอากาศยานภายใต้การบริหารจัดการโดยเฉพาะตัวของสุวรรณภูมิและดอนเมืองนะฮะก็น่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีนัยสำคัญแต่งานนี้ถ้าเป็น
อืม อือฮึ
King Power ก็คงต้องขอขอบพระคุณ
อือฮึ ขอขอบพระคุณ
AOT อย่างสูงนั่นแหละ
อา ขอขอบพระคุณเลยใช่ไหมเออ
คือผมว่ามันก็วินวินนะ
อือฮึ ๆ
เพราะอย่างที่เราเคยพูดถึงสมรภูมิการค้าขายสินค้าดิวตี้ฟรี
อะฮะ
มันก็เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิด
ครับ
นะก่อนโควิดนะขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่า
อือฮึ
นะนักท่องเที่ยวชาวจีนก่อนจะขึ้นเครื่องกลับประเทศเนี่ย
อือฮึ
นะก็หิ้วกัน
อือฮึอี <chuckles> อีลุงตุงนังเลยนะ
คนละถุงสองถุง เออบางคนหอบกันมาเต็มมือ
อา
นะฮะ
ครับ
แต่สมรภูมิตรงนี้มันเปลี่ยนไปละวันนี้ไปดูสภาพสิฮะ
อืม ครับ โอ้โฮ
การซื้อขายสินค้าปลอดอากร
อือฮึ
มันก็เบาบางลง
อา ใช่
นะทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินั้นก็ถือว่าสมประโยชน์
ครับ <chuckles> สม
ร่วมกันทุกฝ่าย
เออ
AOT ก็ได้พื้นที่
อา
นะคืนไปเพื่อเอาไปพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร
ครับ อือฮึ อา ๆ ใช่ ๆ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ยอมเสียส่วนแบ่งรายได้ไปบ้างแต่ก็ไม่ได้มีนัยยะอะไร
อือฮึ อา ครับ
นะฮะ
อือฮึ
ขณะเดียวกัน King Power
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามาวันนี้
อืม อืม
อะไรต่อมีอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปหมดละ
ครับ
นะการที่ได้ลดภาระโอ้พันกว่าล้านต่อปีสำหรับบริษัทเอกชนนี่ถือว่าเยอะนะ
<chuckles> เยอะ ๆ ๆ พันเจ็ดร้อย ล้านน่ะนะ
ลดภาระไปเกือบเกือบ สองพัน ล้านเนี่ย
อะฮะ
นะมันก็ถือเป็นเรื่องดีใช่ไหมเพราะถ้าในกรณีว่าเอ๊ะ
ๆ ครับ อืม
King Power ทำไม่ไหวละ
ครับ
และอยากจะลดค่าใช้จ่ายเนี่ยการจะไปขอยกเลิกสัญญาอะไรด้วยตัวเอง
อืม
มันก็ไม่ได้
อาเออใช่
เพราะมันจะไปเข้าข่าย
ครับ
ทำไมฮะเบี้ยวงานรัฐ
อา ผิดสัญญากับงานรัฐ เออ
โดนแบล็คลิสต์อีก
อา ใช่ๆครับ
ใช่ไหมแต่งานนี้พี่ AOT เขาขยับเอง
อา
ก็ถ้าผมเป็น King Power ก็คงต้องขอกราบขอบพระคุณ AOT เป็นอย่างมาก
เออ ๆ นะครับ แหม พันเจ็ดร้อย กว่าล้าน หายไปต่อปีนะครับ <chuckles>
ประมาณนี้นะ
ครับ
แต่ก็ไม่มีนัยยะนะ
อา ไม่มีนัยยะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับสัดส่วนรายได้แล้วมันน้อยนะครับ อ่า ใน ใน ในแง่ตรงนี้นะครับ
โอเคฉะนั้นราคาหุ้น AOT
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะ
อือฮึ
ไม่มากก็น้อยนะครับก็ได้รับผลกระทบได้รับแรงกดดันมาจากปัจจัยในเรื่องดังกล่าว
ครับ อือฮึ
นั้นในแง่ของผลประกอบการแล้วก็แนวโน้มการเติบโตของผลประกอบการหลังจากนี้ราคาหุ้นที่ปรับลงมาลึก
อืม
เช่นนี้แล้วเนี่ยจะถือเป็นโอกาสเป็นจังหวะในการทยอยสะสมได้หรือไม่อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาข้อมูลดูนะครับ
อืม ครับ